เฮ้ยโคตรเก่ง
มันมีความสามารถคนละแบบหรือเปล่าที่ขุดอะเดี๋ยวดูก่อน
ที่ขุดอันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่มี
ของพี่อันเบรกเบิลอะไรเหี้ยอะไร
โอเค เรามาเลเวลที่4แล้วครับตอนนี้โอ้ my god
โอ้เก่งมากผมเก่งสุดๆไปเลยวะ
เก่งสุดๆไปเลยพี่เราโคตรเก่งเลยพี่
เราอะไรพี่คนเดียว
โอ้ยพี่คนเดียว <laughs> เหมือนที่หามาคือผมคนเดียวอะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันหายากจังอ่ะเอ้ยตอนนี้มันมีเฮ้ยมันมีอะไรอ่ะมันบอก combine อะไรอย่าง
เฮ้ยหรือว่ามันขุดทองตรงนี้ได้วะ
combine
ไม่ได้
ลองขุดทองดูปะล่ะ
เนี่ยแล้วนี้มัน เอามาให้เราทำไมเดี๋ยวอันเนี้ยเนี่ย combine คือแปลว่าอะไรวะเอาอะไรมาใส่แทนเหรอดอกไม้พี่ดอกไม้ <laughs>
ตอนแรกตรงนี้มีอะไรไหมตรงนี้เนี่ยมีอะไรไหม
ก็นี่ไง pickaxe ของผมอะหรือว่าสลับกันไหมพี่
ลองหมุนดูไหม
หมุน มีอะไรปะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราต้องหานะครับทุกซอกทุกมุมนะครับอย่างที่ผมหาเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
ใช่แล้วครับใช่ใช่ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับ
ตามที่ผมหาเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ ผมหาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยพี่สู้ๆพี่ผมเชื่อใจในตัวพี่ผมเชื่อ
ใครเชื่อใจมึง
ผม เชื่อใจ ตัวเอง <laughs> ปึ๊บตรงนี้
โอ้ ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อนโหแมปออกจะสนุกพี่
โอ้ ย ปลากลัวกูยังไม่หัวร้อนเท่าเนี้ยตอนนี้กูเครียดอ่ะตอนนี้กูกำลังเครียดอยู่ปลากล้วยไม่ทำให้กูแบบโมโหขนาดเนี้ย
โอเคนะครับทุกคนมันเขียนว่า combine ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองแปลภาษาดูก่อนมันคืออะไร combine นะครับทุกคนแปลว่ารวมนะครับรวมเหรอ หรือว่ามันให้อันนี้กับอันนี้รวมกันวะพี่เอา
รวมอะไรก่อน
ของพี่คืออะไร stone ของผมคือ iron มันรวมกันนั่นเหรอวะ เอ้าทำไมมัน
เออ
ไม่ได้
มันรวมได้เหรอมันคนละอันกันไม่ใช่เหรอ
มันคนละอันกันหรือว่า pickaxe ทอง pickaxe ทองกันนี้ไม่ได้หรือว่ามัน
มันเกี่ยวกับการรวม
เอ้ยอัปเกรดเหรออัปเกรดปะอัปเกรดก็ไม่ใช่
ลองดู
โอ้ my god ไอ้นี่ไงพี่
หึ
ได้ diamond pickaxe
เอาหินเหล็กทองมารวมกันเป็นเพ้ชร
โอ โหย
ใช่ปะ
เออใช่แล้วมันทำยังไงต่อเฮ้ย
ก็น่าจะขุดอะไรได้แล้วอ่ะลองดูดิ
กูไปขุดทองตรงนี้ก่อนแล้วละกันอ้าวไอ้ก็ขุดไม่ได้เหมือนกัน
ลองขุดทองดู ไม่ได้
วาสนา
ขุ
นี่ไงนี่ไงกูขุดหมดแล้วกูขุดหมดพี่นี่
ดกองไอ เฮ้ย
เฮ้ย
เจอละ เฮ้ย
อันนี้กองไม่กองไม่กองสีนี้
เอา
อ้าว เฮ้ย
ขึ้นไง
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย
ใช้นี่เปล่าใช้นี่เปล่าอันนี้วางอันนี้วาง
วางอ้าว อ้าว
วางไม่ได้ด้วยเอาเฮ้ย
อ้าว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 อ๋อมันต้องขุดข้างบนก่อนปะข้างบนเหลือข้างล่างนี่แหละเพราะว่ากล่องเนี้ยมันจะเปิดมันเปิดไม่ได้ไง
ไม่น่า
อ้าว
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยกูเอ้ยนี่ไงมันต้องใช้ที่ขุดทองโอเค
อ้าวชิบหายแล้ว โอเค
เกือบตายเฮ้ยมันมีธนูมีน้ำมีลูกธนูนะครับแล้วก็มีอันนี้น้ำเหรอเอาไว้ขึ้นไงพี่
เอามาทำไมน้ำอ่ะ อ๋อโอเคจัดไป
โคตรเก่ง
นึกว่าน้ำแบบขวดไง
เฮ้ยอันนี้ขุดได้ปะ ฮะ
เอา
ฮะ
ขุดได้ปะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนพี่แอกดิ
เฮ้ยพี่ลงไปก่อนได้ไหม พี่ลงไปก่อนได้ไหมเฮ้ย
ได้ปะ
เฮ้ย No
นี่มีที่พักอยู่ตรงนี้
<laughs> นี่เดี๋ยวขึ้นไม่ได้มันจะคือปูบุยมันขึ้นไม่ได้
ทำไงอ่ะโอ้โห ไม่น่าลงมากับแม่งเลย
<laughs> น่าจะให้พี่ช่วยอยู่ข้างบนว่ะ
เออเหี้ย
เย่แล้วแล้วเราจะขึ้นกันยังไง
แต่จริงๆมันก็เล่นคนเดียวมันก็เล่นคนเดียวอยู่แล้วไงก็น่าจะขึ้นได้แหละมีวิธีขึ้นแหละ
2,000 years later.
เฮ้ย
ยิงให้แตก ฮะ
อะไรอ่ะถือถังน้ำแล้วมันขุดอันนี้ได้อ่ะ
อ้าว
อ้าวแล้วมึงจะให้ pickaxe กูมาทำไม
เอ้าไอ้เหี้ย กวนตีนแล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs> แล้วมันเอาธนูมาให้เราทำไมเดี๋ยวเพื่ออะไรอ่ะโอเค
มึงอะโดดลงไปปะ
เราขึ้นมาได้แล้วนะครับแล้วเราลงไปเอาอะไรมาเอาลูกธนูมาแล้วเราเอาธนูมาทำอะไรมันต้องมีอะไรมันมีปุ่มอะไรกดเองไหม
หลังจากรวมเสร็จแล้วก็
นี่ไง กูยิงหมดแล้วกูยิงหมดทุกอันแค่นั้นแหละ ตอนนี้เรางอมกันมากเลยผมว่านะพี่ธนูมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยเว้ย
ใช่พี่ก็ว่าเหมือนกันแหละ
พี่ ผมว่าไอ้ตรงปุ่มเนี้ยเราต้องยิงธนูตรงปุ่มนี้เว้ยใช่ไหม
ใช่พี่ก็ว่าละใช่แหละ
<laughs> โคตรปลอม <laughs> พี่ปลอมจังอะพี่
<laughs>
ลองดูนะ เฮ้ยโอ้ my god โอ้ย
เฮ้ย
พี่เอาไปพี่เอาไปพี่โอ้ยเนาะโอ้ยกดไลค์คลิปเขาแป๊บ
โคตรง่ายเลยว่ะโคตรง่ายเลยว่ะ อย่าลืม subscribe กูด้วยนะ
โอ้นั่งยิงนี่โอ้ยิงกาเกินอ่ะ
ก็นั่งยิงนี่ก็นั่งอยู่เนี่ย
อ๋อนี่ไงมานี่มาแล้วโอ้โห
ไม่ทั
my god
น
นั่นแหละมานี่
ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้
ไปไหนไม่ได้ละเราลงไปได้พี่ลงไปได้โอเค
ก็ใช่อยู่
โอ้โหเราไปชั้นนั้นแล้วพี่โคตรเอาอ่ะ
แต่มึง งั้นพี่หาปริศนาข้างบนต่อนะ
นี่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้พี่นี่ตรงผมมาได้ เฮ้ยขึ้นได้ยัดก็ได้มาแล้ววะโอ้โหนึกว่าขึ้นได้อีกชั้นนึงแต่ว่ามันมีทางลงไปตรงนี้เหรอพี่ไปไหม
เออว่ะ ไปไงอ่ะกระโดดไปเหรออ๋อ
ไปพี่ โอเคในนี้นะครับเขาบอกว่าต้องให้พี่วินแปลให้นะครับขอบคุณครับ
Don't worry about crafting ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการคราฟเขาบอกมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับการคราฟสักอย่างประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อ ไม่ต้องกังวลใช่ไหมก็คือไอ้ข้างล่างเนี้ยอ๋อ
หลังจาก นี้คือไม่มีอะไรเกี่ยวกับการคราฟนะไม่ต้องกังวลอะไรประมาณนั้นเหมือนบอกเราประมาณนั้น
โอเคในกล่องนะครับมีโอ๊กนะครับแล้วก็มีอันนี้เร็วอ่ะ
แต่มันหลอกมึงเชื่อกูแต่มันหลอกมึง
แล้วตรงนี้มัน
ก็ประมาณที่บอกแหละ
มาตรงนี้ได้แล้วเราก็กดอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยได้ต้นกระบองเพชรมันน่าจะมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยเว้ยตรงนี้จริงๆเนี่ยฝั่งเนี้ยมันมีอะไรป่ะมันมีต้นกระบองเพชรตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ ออกยังไง เอา
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเราต้องเอาไปคราฟเปล่าเอากระบองเพชรไปเผาอะไรสักอย่างหรือทำอะไรไหม
มันไม่มีเผาไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ต้องจำเป็นต้องคราฟแต่ว่ามันคราฟอันนี้ได้คราฟตัวคราฟนี่ไงนี่ไงบอกกูไม่คราฟใช่ไหมกูคราฟเอง นี่ วางได้ด้วยไม่ต้องกังวลใช่ไหมแล้วเราจะคราฟอะไรขึ้นไปข้างบนนะบันไดเหรอบันไดได้ไหม
บันไดมันไม่มีไม้มึงมีไม้ปะล่ะ
มีมันให้ไม้เรามาไม้กับกล่องเอาอะไรพี่
ไม้กับกล่องเอา ไม้กับกล่องเอากล่องมาทำไมก่อน
นี่เข้ามาได้พี่นี่ไง โอ้ my god มันเก่งอะไรขนาดนี้
อ๋อคือเอาบันไดกลับก่อนตอนเนี้ยเอาบันไดกลับก่อน
<laughs>
ขั้นแรกเอาบันไดกลับขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาได้แล้วแล้วสรุปเราลงไปเอาอะไร
ไม่รู้ได้กระบองเพชรมาอะได้ละ
โอเคโอเค
เดี๋ยวลองเอาไปคราฟอะไรไหมล่ะ
กระบองเพชร
ตอนนี้ถ้า คราฟโต๊ะคราฟมันก็ได้แค่สีเขียวอะแต่ลองเอามาใส่เตาอะไรดูไหมอย่างสีเขียว
จางสีเขียว
people
เฮ้ยพี่โฟพี่มันมีอะไรตรงเนี้ย เดี๋ยวมันคืออะไร มันคืออะไร ผมก็สงสัย มันเป็นยังไง มันคืออะไร ก็ดูเฉลย
<laughs> แปลกๆละแปลกๆละ เริ่มแปลกๆละ
ผมก็รู้แล้วว่ามันไปยังไง
คือรู้แล้วใส่กระบองเพชรปะอ๋อนี่เหรอแค่เนี้ย
โอ้มันชิวพี่มันชิวอยู่แล้วพี่นี่
โอ้โคตรง่ายแค่นี้เองไม่เห็นเลย
มันมีสลามตรงนี้ด้วยพี่เห็นปะอ๋อโธ่นี่นะครับคือเราแบบว่าเก่งมากเลยนะ
<laughs> เอาเลย10 ดาว
ตอนนี้เรามี
อ่ะ
slime ball นะพี่แต่ว่า slime ball เนี่ยถ้าเราจะเอาไปทำใช่ไหมเราต้องเอาไป
มันทำอะไรได้ก่อน
craft ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ ไม่ได้วะ
ตอนนี้เรามีกระบองเคสกระบองอะไร
กระบองเพชรกับสลามมันทำอะไรได้บ้าง
สีก่อนไหมล่ะ
ตอนนี้เหมือนแบบว่าผมมีไม้แล้วผมลอง craft กล่องไหม นี่ลอง craft กล่องถ้าเอากล่องไปวางใช่ไหมถ้าเราลองเอาไปวางตรงนี่ถ้าลองวางไว้ตรงนี้นี่ไงโอ้โหสีแดงพี่
เฮ้ย
นี่ไงเรามี slime block พี่เป็นไง
สลามบล็อกของพี่เองเอามา
ไปเลยพี่เอาไป
<laughs> เอาทำอะไรก่อนเอา
มานี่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 นี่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 มันเอามาไว้ตรงนี้พี่
ทำอะไรเกี่ยวกับถ่าน หรือเปล่า
นี่นี่นี่ตรงนี้
เอาไว้โดดเด้งขึ้นเปล่า
นี่พี่ตรงนี้พี่
เอาไว้โดดเด้งขึ้นเปล่า
กูวางตรงไหนไม่ได้เลย มันต้อง
ตอนนี้ที่เราอยู่
อันนี้ก่อนเปล่าวะ นี่ไงมันต้องทำอันนี้เป็นของสลามก่อนพี่มันไง
แล้วทำยังไงต่อ
แล้วเราสลามอย่างนี้พี่แล้วเราก็กดปุ่มไง นี่ไง
เฮ้ยอย่างสูง
โอเคพี่เราเพิ่มมาเป็นเลเวล7แล้วพี่
เอ้ยมันเอ้ยมันมีกล่องบาเรลอยู่ข้างบนมึงกระโดดไปเอาเลย
โอเค ใช่เหรอใช่เหรอ โอเคโอเค
บาเรลอยู่กลางต้นไม้เลย
กดให้นะกดให้นะกดให้นะ
ไปโอ้
ไปเจอเฮ้ย
เห็นปะ
ไปเจอเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวนี่ ender chest ender chest ender chest
กลางอ่ะกลางเห็นปะ ได้ปะ นั่นแหละ น่าจะต้องหาที่วางมีวางได้ตรงไหนบ้าง
วางตรงไหนได้วางตรงไหนวะเฮ้ยแทนกล่องนี้ได้ปะไม่ได้
อ้าวชิบหายละคามืออยู่ที่เนี้ย
ชิบหายแล้ว <laughs> คามืออีกแล้ว วางอ้าวงอมอีกแล้วกู
อ้าวแล้ว ดูเฉลยอีกแล้วดีกว่าต้องพูดอย่างเงี้ย
<laughs> ดูเฉลยแล้วกู
ดูเฉลยอีกแล้ว
แรกๆมาก็โอเคนะหลังๆมาเริ่มไม่ใช่
เฮ้ยตรงนี้มันแปลกๆมึงมาดูดิ นี่
ใช่ตอนแรกผมก็ว่าแล้วมันแปลกๆตรงเนี้ยเฮ้ยนี่ไง
อ้าววางได้เฉย
อันนี้ไม่ได้ดูเฉลยอันนี้ไม่ได้ดูเฉลยอันนี้ไม่ใช่
ไม่มีใครเชื่อมึงแล้ว
เอ้ยจริงอันนี้จริงอันนี้ไม่ได้ดูนี่ไม่ได้ดู
ไม่มีใครเชื่อมึงแล้ว แต่ก็ใช่ไงแต่ก็ไม่มีใครเชื่อมึงแล้ว
มีต้องมีสักคนนะวะ
เอ้ยขุดดิ
ขุดขุด
ขุดไปได้ปะ
ขุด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 โอเคตอนนี้นะครับเราได้ที่ขุดไอ้บักอันนี้นั่นโอ้ยนี่ไงใช่ใช่ใช่ผมว่าใช่ผมว่าขุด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 
ขุดไอ้ตรงบล็อกที่ว่าน่ะไม่ได้ใช่ปะ นี่แบ๊ก นี่ นี่ มันขุดได้ปะ ไม่ได้
เว้ย
ได้อีกขั้นหนึ่งใช่ไหมหรือว่ามันขึ้นได้อยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยน้ำเหรอ มันมีน้ำอยู่ข้างบนเฮ้ยเราจะสูงสุดแล้วพี่
เฮ้ยเอาว่า
เอาว่าเราจะสูงสุดแล้ว
เอาดิมันยังไงต่อเนี่ย
วันนึงดูเฉลยแป๊บ
มันไม่ใช่มีกล่องเหรอวะอะอะไรนะ
นี่แหละ
<chuckles> เต็มปากเต็มคำแล้วนะเนี่ย
<laughs> เนี่ยผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆพี่เอามา
นี่ดิ
วางได้ปะตรงเนี้ยวางไม่ได้โอ้ยพี่โยนมาให้ผมมาโยนมา
<chuckles> ตามคลิปเลยตามคลิปเลยอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
แม่งไอ้ตรงนี้มันวางไม่ได้พี่แต่ว่ามันวางตรงบล็อกนี้ได้ <laughs> นี่มันวางตรงนี้ได้พี่เออเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยมันวางขึ้นมาอย่างนี้ได้
อะไรอ่ะ เอาแล้วไปไงต่อ
นี่เราขึ้นไปข้างบนไงพี่
ไปต่อไม่ได้แล้วน่ะต้องเอาข้างล่างออกปะ
เราจะขึ้นมา เราขึ้นมาทำไมวะมันต้องมีอะไรแน่ๆเว้ยไม่งั้นไม่ให้เราขึ้นมาหรอกใช่ปะล่ะ เฮ้ยมันขุดอันนี้ได้ขุดที่ enchant ได้มันขุดอะไรได้บ้างอะมันขุดที่ enchant ได้แล้วแล้วที่ enchant ได้ไปทำอะไรได้บ้างอะ
อาจจะเอาไปต่อเป็นบล็อกแล้วก็กระโดดได้หรือเปล่าเหมือนที่เรามีบันไดแล้วขึ้นได้อะ
เออขุดตรงนี้ขุดนี้ได้ไหม ขุดตรงนี้ได้เฮ้ยได้ขุดตรงนี้ได้ โอ้ my god อะไรอ่ะ crafting recipe เป็นไงภาษาไทยผม number one อยู่แล้วเราจะต้อง craft อะไรหรอ อันนี้กับอันนี้มันคืออะไรมันไม่ใช่ของในเกมผมว่าต้องเอาไปเผาจริงทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าเราต้องเอาไปเผานะครับอันเนี้ยเนี่ยแบบนี้เลยเห็นนะเราใส่อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเอาหินอันเนี้ยมาเผาเว้ย
ไง อันเนี้ยถ้าเป็นใน Minecraft ตีได้กับมังกรนะครับอันเนี้ย
เออใช่ประมาณนั้น
หิน enchant ถ่าน enchant <chuckles>
เนี่ยถ้าเราได้อันนี้มานะครับทุกคนเราก็ต้องแบบว่าเนี่ยได้ gravel มาปุ๊บแล้วเราก็ต้อง craft นี่ไงเนี่ยได้ขวานแล้วพี่โอ้โหไม่ได้ดูเฉลยเลยนะเนี่ย
ใช่เลยใช่เลยใช่เลยตามนั้นเลย
<laughs> กูงอมอันนี้ขอแล้วกันมันน่าจะตัดไม้ได้นะครับก็คือมันเป็นขวานตัดไม้แล้วก็ต้องตัดไม้ใช่ไหม
อ้าวมันไม่ เออตัดได้เอาได้รางรถไฟมาด้วยสวย
นี่ไง
นี่ไงกล้อง
นี่ไง gunpowder มันได้
นี่มี gunpowder
gunpowder
เจอทุกที่มึง
ถ้าตัดต้นไม้ได้ไหมครับทุกคนนี่ไงกูตัดโล้น
นี่มันมีบล็อกแปลกๆอยู่สองบล็อกเลยนะเว้ย นี่บล็อกหนึ่งนี่บล็อกตรงนี้
นี่ ตรงนี้ใช่ไหมนี่แล้วก
ใช่เออ็
เทียนชาร์จ นี่
หูยอย่างคล่อง
โอ้ยโคตรเท่อะพี่คือแบบผมเก่งไม่เคยเก่งอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ย
ขั้นเทพขั้นเทพ
เออใช่ แล้วตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ยอ๋อมันเป็นขั้นอันนี้ไปเว้ยพี่ อ๋อเข้าใจละมันเป็นขั้น
ก็วางเลยวาง
ใช่ใช่แต่ว่าเราต้องเอาบล็อกอันนี้น่าจะเอาไปเผาก่อนใช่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 
เผาก่อนแล้วค่อยวางได้เหรอ
ใช่ปะนี่ไงโอ้โห ไม่เคยเก่งอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ยเฮ้ยมันน่าจะเป็นขั้นขึ้นไปใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องต้นฉบับด้วยครับ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน
<chuckles>
นี่ไงเป็นบัวเออ
เฮ้ย ใช่เปล่า มันไปยังไงเนี่ย
แล้วไอ้ตรงกลางตรงนี้คืออะไรอะ
เนี่ยตรงกลางทำยังไงก่อน
<laughs> ไอ้ตรงกลางคืออะไรอะอ๋อหรือว่าเราต้องขุดอันนี้ออกไว้พี่นี่
หรือ กระถาง เออ
เออใช่ผมว่าใช่ว่ะตามที่ผมคิดเว้ย
ไปยังไงอะไปยังไงอะอ๋อเนี่ย
นี่ไง นี่ไง นี่ไงพี่ เป็นไง
อ้าวพี่ไม่ได้อะพี่เลย
<laughs> แล้วมันยังไงต่อเฮ้ย
ทำไงอะ
ตอนนี้เลเวล8แล้วนี่หว่าพี่มันขึ้นแล้วนี่ใช่ไหมนี่ไงเมื่อกี้เราขึ้นเมื่อกี้มันขึ้นเป็นเลเวล8แล้วเราไปข้างบนนิดแล้วหรือยังอะเนี่ยอย่าไปข้างบนนะเนี่ย
อะไรขึ้นอะไร กระโดดลองดิ ก็น่าจะได้อะ
นี่ไงได้แล้วโอ้ my god โอ้ รอมาต้องนานนมนี่ไงพี่
ขึ้นไปทำอะไร อ๋อกล่อง
นี่แล้วได้นี่มานี่เพชร power พี่
ผลไฟเหรอ
ใช่ใช่มันคือผลไฟพี่ <laughs> ผลไฟเหรอ อ๋อนี่เราคราฟไฟนี่ได้โอเคผมว่าต้องไปใส่ตรงที่ Nether ตรงนั้นไว้พี่จริง
ลองดูเออน่าจะใช่ว่ะ
ๆนี่ไงเนี่ย
ทำไงทีเนี้ยไฟลุกไฟลามได้ละ
ไฟลุกพอไฟลุกได้ไหมแล้วมันก็จะโดดสูงกดเออ
มันสะดุ้งมันไฟมันทำให้สะดุ้ง
แล้วพี่กูสะดุ้งอยู่คนเดียว <laughs> อ๋อน้ำนี่คือดับน้ำโอเคเข้าใจละ
อ่าใช่ใช่ ต่อไปไปยังไงอ่ะมันมีพื้นที่อยู่แค่นี้เลยนะ
ไปไงอะ แปลกๆละเฮ้ยแต่เราจะสูงสุดแล้วนะเนี่ยมันมีประตูอยู่ตรงนู้นน่ะผมว่าประตูตรงนั้นน่ะมันน่าจะเป็นประตูทางออกตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นไปไหนไม่ได้เอ้ยโอ้
ใช่เหรอ
my god โอ้โหเห็นอะไรบางอย่างพี่เราต้องขึ้นตรงบนต้นไม้นี่ไง
อะไร
นี่ไงแล้วเป็นไงแล้วบักแบ็กมันเอาสุดไงพี่คือบันไดคือบันไดนั่นแหละคือบันไดมาแล้วพี่ก็กระโดดมา โดดมานี่มานี่นี่นี่ฟัง <laughs> พี่เอาอะไร พี่ไม่ใช่โซโลนะพี่ไปข้างล่างก็ นั่นแหละพี่สวยเฮ้
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรทีเนี้ย
เฮ้ยมันบอกให้คราฟอะไรนะพี่นี่ทองเพชร แล้วก็อันนี้เราต้องไปคราฟนะครับตามที่เขาบอกไม่รู้ว่ามันคราฟหรือมันอัปเกรดหรืออะไรนี่แหละนะเขาบอกว่าให้เอาทองเพชรแล้วก็นี้
อ๋อกูรอตรงนี้ ทองเพชรแล้วก็อันนั้น
อ้าว เอาไม่ได้ มันบอกว่าให้รวมกัน Q พี่ Q หรือว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ไง
เอ้ย
เป็นไง ไหนอะไม่ครับธรรมดาแม่งไม่เหลือละ <laughs> โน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 เลยอะเฮ้ยอย่าบอกชั้นนี้มันยังไม่ใช่ชั้นสุดท้ายเหรอไอประตูนี้ก็คือไม่ใช่ประตูชัยชนะใช่ไหมอะโอ้โห มันเล่นกับความรู้สึกคน <laughs> ตอนนี้นะครับทุกคนเราได้ที่ขุดอันนี้มานะครับที่ขุดที่มันดีมากแต่ว่าเราไม่รู้จะขุดอะไรดี ในนี้มันขุดอะไรได้ไหม ขุดอันนี้ได้โอเคเราได้อันนี้มาพี่
มันต้องวางทำอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่มันต้องวางพี่วางไอ้ตรงข้างบนผมจำได้ละนี่มันจะมีตรงนี้วางนี่ไง เออโอเคแล้วมันจะมีของข้างในอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โห
แล้วอันนี้มาได้ไง
นี่ไง
นี่ไง
โอ้พี่สีทุกสีพี่ได้ใช้ละนี่พี่เอาไปนี่สีทุกสีพี่ได้ใช้ละมันเป็นที่ครับ
ให้พี่ครับสีเหรอ
นั่นแหละพี่ครับตามนั้นเลยพี่บอกพี่มีทุกสีเฮ้ยแล้วพี่ผมเอาสูตรเนี่ยผมมีสีเขียวนี่ให้ด้วยเอาว่ะทุกคนไอ้ดอกไม้ที่พี่วินแกเก็บมานะครับอันนี้คือได้ใช้ละตอนนี้เรามีสีเขียวเข้มสีเขียวอ่อนแดงเหลืองฟ้าเราต้องหาให้หมดพี่โอ้โหไม่ต้องหาดอกไม้ไม่ดอกไม้มันไม่นึกไม่ฝันว่าดอกไม้พี่กูจะมีประโยชน์ไว้ตอนนี้นะครับทุกคนเราได้ดอกมาอีก2อันนะครับก็คือสีนี้สีนี้โอเค
บอกแล้ว มันขาดแค่ดอกส้มอ่ะ
ฮ่าฮ่าเราขาดแค่ดอกส้มดอกเดียว
พี่ยังไม่รู้
นี่ไงพี่
ไหนมา
เจอแล้ว
เออโอเค เอาไงอ่ะ กระโดดไปป่ะ
กระโดดปุ๊บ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 
ความหวังอยู่กับพี่น้อง
โอเคได้แล้ว โอ้ my god โอเคต่อไปเราต้องมาครับโอเคทุกคนเราทำเรียบร้อยนะครับเราได้อันนี้มาแล้วเฮ้ย
เรคคอร์ด อือฮึ
มันพิมพ์ว่าอะไรพี่ข้างล่างอ๋อพี่เราเรียงสีผิดเราต้องไปเก็บดอกไม้ใหม่หมดเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเก็บดอกไม้ใหม่เปรียบตอนนี้นะทุกคนเราหาของมาได้ครบทุกอย่างแล้วจริงอ่ะมันต้องไปครับไอ้กล่องที่เราทุบมานะครับแต่ว่าเราไปครับตัวครับตั้ง2รอบโอ้ my god มานี่ตรงนี้ เรียบร้อยนี่ไงเราก็จะได้นี้มานะครับทุกคนนี่รองเท้าอันนี้โอเคเราต้องขึ้นมาตรงนี้นะครับขึ้นขึ้นขึ้น
ไปก่อนแล้วไปกูอยากเห็นความสำเร็จมึงก่อนกูจะได้มีกำลังใจ ตอนนี้กูหมดกำลังใจแล้วโอเค
เฮ้ยได้แล้วโอ้ โหกว่าจะขึ้นมาได้โอ้ กระโดดขึ้นมาได้แล้วนะครับทุกคนพี่กระโดดมาได้แล้ว ครบแล้วเย้ กูเล่นไปชั่วโมงครึ่งโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับก็คือ map นี้เราเล่นกันมาแม่งโคตรนานเลยว่ะ <laughs> แต่เป็น map ที่สนุกไหมถ้าถามเรานะครับเป็นไงพี่วิน
ถามทำไมอ่ะ
ถามพี่อ่ะพี่สนุกไหม
คำตอบมึงคำตอบอยู่กับมึงอ่ะ คำตอบอยู่กับมึงอ่ะ
<laughs> คำตอบอยู่ก็ โอเคนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนนะคะอยากให้เล่นแมปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับทุกคนนะครับจุ๊บๆ